การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ประตูสู่ทุกเวลาซ่อนอยู่ในปัจจุบันขณะ เธอเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตของเธอกำลังถูกฉุดกระชากระหว่างสองขั้วที่มองไม่เห็น ขั้วหนึ่ง คือความเสียใจ ความคิดถึง และเรื่องราวจากอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว อีกขั้วหนึ่ง คือความวิตกกังวล ความคาดหวัง และความฝันในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราใช้พลังงานมหาศาลเดินทางข้ามเวลาด้วยความคิด จนบางครั้งก็หลงลืมไปว่า แล้วปัจจุบันที่เรากำลังหายใจอยู่นี้ มันหายไปไหน หรือจะเป็นไปได้ว่าแท้จริงแล้วมันไม่เคยหายไปไหนเลย แต่เป็นเราเองที่มองข้ามมันไป ลองจินตนาการตามฉันช้าๆนะ ลองนึกภาพว่าจักรวาลทั้งใบ คือห้องเพียงห้องเดียวที่กว้างใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุด ห้องนี้มีชื่อว่า ปัจจุบันขณะ และเธอก็ใช้ชีวิตทั้งหมดของเธออยู่ในห้องนี้เพียงห้องเดียว ปัจจุบันคือช่วงเวลาเดียวที่มีอยู่ แล้วอดีตล่ะ อยู่ที่ไหน อดีตก็เปรียบเสมือนอัลบั้มรูปภาพที่วางเรียงรายอยู่บนชั้นหนังสือในห้องนี้ มันไม่ได้เป็นที่สถานที่ที่เธอสามารถเดินทางกลับไปได้ เมื่อเธอคิดถึงอดีต สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคือ เธอในปัจจุบันกำลังเดินไปหยิบอัลบั้มรูปเล่มหนึ่งมาเปิดดู ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือเศร้า ล้วนเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่ถูกกระตุ้นโดยภาพในความทรงจำเท่านั้น และที่สำคัญที่สุด เธอมีอำนาจที่จะเลือกปิดอัลบั้มนั้นลง แล้ววางมันกลับไปบนชั้นได้ทุกเมื่อ แล้วอนาคตล่ะ อยู่ที่ไหน อนาคตก็เปรียบเสมือนผืนผ้าใบที่ว่างเปล่า พร้อมด้วยพู่กันและสีสันครบครัน ที่ตั้งอยู่ตรงมุมหนึ่งของห้องนี้ มันไม่ใช่ดินแดนที่ถูกสร้างรอไว้แล้ว เมื่อเธอกังวลถึงอนาคต เธอก็กำลังใช้พู่กันจุ่มสีแทวและสีดำวาดภาพที่น่ากลัวลงบนผืนผ้าใบนั้น เมื่อเธอฝันถึงอนาคต เธอก็กำลังใช้สีสันที่สดใส วาดภาพที่เธอปรารถนาลงไป การกระทำทั้งหมด การวาดภาพทั้งหมด เกิดขึ้นตอนนี้ในห้องนี้เท่านั้น และเป็นประตูสู่ช่วงเวลาทั้งหมด เมื่อเธอเข้าใจเช่นนี้ เธอจะเห็นความจริงอันน่าทึ่งว่า ปัจจุบันขณะไม่ได้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของเวลาที่คั่นอยู่ระหว่างอดีตกับอนาคต แต่มันคือศูนย์บัญชาการ คือประตูมิติที่เธอสามารถเข้าถึงและสร้างสรรค์ทุกช่วงเวลาได้ ประตูสู่อดีต เธอไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีตได้ แต่เธอสามารถเยียวยาอดีตได้จากปัจจุบัน ด้วยการเลือกที่จะมองภาพในอัลบั้มนั้น ด้วยสายตาที่ใหม่ที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ การให้อภัย และความเมตตา เธอสามารถเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่ออดีตได้ในตอนนี้ ประตูสู่อนาคต เธอไม่สามารถกระโดดไปสู่อนาคตได้ แต่เธอสามารถสร้างสรรค์อนาคตได้จากปัจจุบัน ด้วยการเลือกสีและภาพที่เธอจะวาดลงบนผืนผ้าใบในวันนี้ การกระทำ ความคิด และคลื่นพลังงานที่เธอส่งออกไปในตอนนี้ คือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งอนาคตของเธอ พลังทั้งหมดของเธอจึงไม่ได้กระจัดกระจายไปตามกาลเวลา แต่มันรวมศูนย์อยู่อย่างสมบูรณ์ ที่นี่ในปัจจุบันขณะนี้ อดีตคือภาพวาดบนผนังห้อง ส่วนอนาคตคือผืนผ้าใบที่ว่างเปล่า แต่พู่กันและสีสันทั้งหมด อยู่ในมือของเธอในปัจจุบันขณะนี้เท่านั้น ความทุกข์ส่วนใหญ่ของมนุษย์เกิดขึ้นจากการต่อต้านปัจจุบันขณะทางจิตใจ คือการยืนอยู่ในห้องที่แสนวิเศษ แต่กลับปรารถนาที่จะอยู่ในภาพถ่ายของเมื่อวาน หรือกระโจนเข้าไปในผืนผ้าใบของวันพรุ่งนี้ อิสรภาพที่แท้จริงจึงไม่ใช่การมีอดีตที่สมบูรณ์แบบ หรืออนาคตที่มั่นคงแน่นอน แต่คือการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งว่า ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของเธอ เกิดขึ้นและจบลง ในปัจจุบันขณะที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เท่านั้น เมื่อเธอสร้างสันติกับปัจจุบันขณะ เธอก็ได้สร้างสันติกับชีวิตทั้งชีวิต จงหยุดเดินทางข้ามเวลาด้วยความคิด แล้วกลับมายังห้องเพียงห้องเดียวที่มีอยู่จริง ประตูสู่ความสงบ อิสรภาพ และพลังสร้างสรรค์ทั้งหมด เปิดรอเธออยู่เสมอ ในปัจจุบันขณะ
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริงๆครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้ อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้